9 TR Channel ครับ
บ่ต้องห่วงว่าสิใส่
อันนี้ พี่เนครับพี่เน
น้อยใส่ใหญ่อย่างเดียว
อันนี้พ่อผมเนี่ยนี่ สวัสดีครับพี่เนครับ นี่ผู้มาไอ้เฮ็ด เจาะบาดาลให้ปานกผม อันนี้พอเล่า มาเบิ่งครับนี่ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วเมื่อกี้ผมไปเอาน้ำมาเป่า เจาะลงไปประมาณ 48 เมตรครับ สร้างเพิ่นมาจากสารคาม ไอ้นี่เพิ่นผู้พามาครับ ล้างบ่ออันนี้เป็นวิธีการล้างบ่อครับเพิ่นเอาน้ำมานะครับเห็นบ่ เอาน้ำมา1,000 ลิตรแล้วก็มา แล้วก็เป่าให้น้ำมันใสครับ นี่วิธีการล้างบ่อครับ บ่แม่นน้ำออกดีเด้ อันนี้ก็ เป็นการล้างบ่อก่อนครับใส่ปั๊มดูดขึ้นมาแล้วครับ สร้างมากัน3 คน แถวนี้เพิ่นหากินเบิดแล้วครับเนี่ยตำบลหนองมะเขือ ตำบลโนนคานะครับ ของอำเภอพลนี่ครับหากินเบิดเลย เพราะว่าปีที่แล้วนี่ เขาบ่ได้เลยครับนี่ครับ บ่มีน้ำครับ น้ำฝนมาฝนปลายปี ฝนมาปลายปีแล้วก็ เขามันตายแล้วครับ ได้ก็20 ไร่ได้ประมาณ20 สอบแล้วครับ บ่คุ้มกับการลงทุนครับ ก็เลยต้องมา ลงทุน เฮ็ดเจาะบ่อบาดาลเนาะ พี่พอเรากลับมาเบิ่งครับพี่พอเรามาเบิ่งบ่คุ้ม ผู้จัดการใหญ่ น้ำกำลังดีใสครับ เจาะลงไปทั้งหมด 48 เมตรนะครับ อันนี้ก็ใส่ เสมอประมาณ 48 โวลต์ครับ2 แผงก็พอแล้วนะครับ ผมมีอยู่ผมมันจะใช้นา น้ำกำลังใสแล้ว นั่นนะครับมัน อาเบเล่ากับมา ไถดาเรียบร้อยแล้วนะครับ 18 ไร่ครับว่ามันมี10 ไร่ครับ 18 ไร่เรามาไถดาเรียบร้อยแล้ว ไถดาเรียบร้อยตรงนี้บริเวณนี้ก็สิเฮ็ด ที่พอเราว่าจะเฮ็ดเป็นไอ้สวนหย่อมเนาะ เฮ็ดเป็นในกระท่อมแล้วก็ใส่หลังคา ใส่หลังคาครับ ก็ต้องมาเบิ่งนะครับว่า น้ำมันเข้มบ่นะครับคันเลิกก็เข้มนะครับ แต่ว่ากระจอเพื่อไว้ที่18 เมตรครับ ตรงนู่นกับของอีพอ นะครับ ต้นตะเคราะห์นะครับ ก็เจาะ 48 เมตรเหมือนกันแต่ว่า ใช้ ท่อต่อลงไป8 เส้นก็คือ 32 เมตรนะครับ ก็ใช้ได้ทุกวันนี้ครับ3 ปีแล้วนะครับ3 ปีแล้ว ได้กินเขาอยู่ ตรงนั้นได้กินเขา ตรงนั้นมี10 ไร่ครับ แล้วก็อีพอเล่าขุดสาไว้พร้อม นั่ง สร้างขึ้นมา เจาะมือเดียวครับมาเจาะมือเช้านี่ครับ ใช้เวลาบ่โดนหรอก ใช้เวลาบ่โดน ตอนนี้ก็บ่าย 3 บ่าย 3:15ครับ น้ำกำลังสิใส น้ำกำลังสิใส เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันว่า น้ำมันสิใสจั่งใดนะครับเนาะ
ตาไว้
อ้อยกับจอน้ำไหมครับ
ตาไว้จอ
นี่
จอคันตาไว้
บ้านบูจอไปที่แล้ว10 กว่าบ่อแล้วครับนี่บ้านบูนี่ อันนี้เราว่า10 กว่าบ่อแล้ว ของอีพอนี่บ่อ11บ่
อะไรวะ
พูดน่ะ10 กว่าแล้วเด้อครับ10 กว่าแล้ว โอ้เราเพิ่นเป็นผู้ เป็นนายหน้าติดต่อเนาะก็เอาสร้างจากอันนี้มาจากสารคามครับเพิ่นมาจากสารคาม มาจากสารคาม มือฉมังเด้นี่ พูดน่ะ จับ40พูดน่ะเล่าอ่ะ นี่มันแปลนนี่มันไฟใหม่เด้ครับไฟใหม่ครับ แล้ววันนี้ไฟใหม่เราฝนมาตกครับมันก็เลยหญ้าก็เลยเริ่มเขียวแล้วครับ เป็นมา2 คันครับมา2 คัน มา2 คัน แต่พอบ้านบูปีนี้10 กว่าแล้วครับตอนแรกมาเนี่ยครับ หลังจากเกี่ยวของมาแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้10 กว่าแล้วครับบ้านบูครับ ถ้าว่าซันบ่ได้กินข้าวเนาะนี่เกษตรสมัยใหม่เนาะ มันต้องจังซี่แหละครับเพราะว่า บ้านบูนี่ บ่มีคลองน้ำครับบ่มีคลองน้ำครับมีคลองอยู่ครับคลองอีสานเขียวแต่ว่า บาง เจ้าของเพิ่น บ่มีคลองครับเนาะก็ต้องอาศัยจังซี่เอาบ่ซั้นก็บ่ได้กินข้าวก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ เจาะบาดาลก็ ราคา เท่าใดเนี่ยเดี๋ยวผมไปถามที่นี่กันเด้อ ไอ้นี่ครับไอ้ตอนนี้เท่าใดก็ครับนี่เฮาเจาะบ่อเท่าใดก็
ถ้า จอธรรมดา8,000ถ้าเหมาก็10,000
จอธรรมดา 8,000
เหมา10,000เหมาซื้อกันสุดน้ำ
เหมา อ๋อเหมาคือใส่ท่อน้ำ
ได้กันสุดเนี่ย
ใส่กันสูตรใส่ท่อน้ำ อันนี้ใส่บ่ครับเนี่ย
ใส่สองพันใส่ไปเลยเด้อ
ใส่น้ำ ใส่ก็คือ10,000กันใส่กันสุดลงไป2ท่อนเนาะ เป็น5 นิ้วบ่ครับ พอ5 นิ้วลงไปกันสุด นะครับสองเส้นก็ 8 เมตรป่ะครับ8 เมตรแต่ว่าย่างหนาเนาะ ถ้าเส้นหนึ่งกับแพงครับ ท่อ PVC ย่างหนา กับ 2,000 3,000 พุ่นละครับ เฮ็ดกันชุดกันได้ไว้ เพราะว่าขันบ่ทันมันสิไป ถมไหมครับถมบ่อ เพิ่นก็ เฮ็ดลงไป8 เมตรครับ หลังจากนั้นเขาจังค่อย ไปซื้อท่อมา วางลงไปนะครับเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็ผมก็สิซื้อท่อนี่มาใส่ประมาณใส่จัก8 เซนครับ8 เซนคือ8 4 32เนาะ8 4 32ครับ ก็ประมาณนั้นเพราะว่า เสมอผมซื้อไว้ก็48 โวลต์นะครับ แม็กเขาเรียกว่าแม็กอ่ะคือ ได้ลงต่ำสุดนี่ประมาณ32ประมาณ32 เมตรนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็ได้อยู่ เนาะใส่2 แผง 2 แผงก็350 วัตต์2 แผง ได้นะครับได้อยู่ หรือจะ450 วัตต์2 แผงต่ออนุกรมนะครับต่ออนุกรม ได้อยู่ มาดูมาเบิ่งครับตอนนี้น้ำกำลังจะใส่แล้วล่ะ ไอ้เฮาเด็ดเป้าอีกบ่ครับเนี่ย พอแล้วบ่ น้ำพอแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันก็จะเริ่มใสแล้ว อันนี้เขาเอาลงไปยักเซนก่อนครับ12 เซน12 เซนก็คือ48 เมตรเลยนะครับ
น้อยน้อยที่สองสิบ
12 เซนป่ะครับ แล้วน้ำเข้มป่ะครับเนี่ย
บ่เข้มครับบ่เข้ม
บ่เข้มแม่นวะ
บ่ครับ จะจองกับบ่เข้ม
เพิ่นว่าน้ำบ่เข้มเพิ่นเฮ็ดให้สูงสุดเลยครับก็คือเพิ่นเจาะไป48 เมตรแล้วก็
น้ำเชื่อม
วางท่อน้อยลงไปนี่12 เซนเลยก็48 เมตรเลยครับแล้วก็น้ำบ่เข้มนะครับ
บ่เข้มบ่เข้ม
อันตอนที่เฮามองเห็นน้ำบ่ครับนี่คันเฮาเปิดท่อแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวต้องท่อขึ้นมาครับ
ต้องเอาท่อขึ้นมาก่อนเนาะอันนี้ ทดลองไงไปว่า
เดี๋ยวนะ
สร้างมาใส่ก็ครับนี่เนาะ
วาปีปทุมครับ
วาปีปทุม
วาปีปทุม
มือหนึ่งได้จักคิวครับมือหนึ่งเนี่ย
มาสอบกันสองบอยเลยครับบ้าน
มือหนึ่งก็ได้2 บออยู่ ตาหลังเกี่ยวของมาแล้วเนี่ย ได้พ่อลอยไป
พ่ออยู่บ่ พ่ออยู่ครับ
คุณเหรอครับ
มันได้หยุดอยู่ไหมครับ
ประมาณ100 บ่อเพิ่นนี่ครับเพิ่นเฮ็ดนี่
มันหยุดในมืออยู่
บ่ได้เฮ็ดจักมันหยุดจักมือเพิ่นนะคิวหลายแล้วก็แล่นไปนอนบ้านครับเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่นครับนอนบ้านอื่นมาเลยครับมันเตรียมกันยังเหรอ มีผู้แสบผู้สาวไปเขาเมียก็ไปนอนนอกบ้าน พูดแล้วเจอตัวมัน
<laughs> ไปหาเจาะบอนน่ะเมียเพิ่นน่ะ
ครับ
โอ้สั่นเหรอเนาะ คนรอคารมดี
ตอนนี้เมียจับเลย เขาไว้นอนท่าอยู่ในนอนบ้านเดียว
<laughs> เมียจับ GPS ซ้ำ กันฮอดจุดมุ่งหมายเราต้องกลับบ้าน คักอยู่เรา
โทษมาพี่ มึงก็ไม่ ดันแปดต่อฟังขึ้นมาพอดี
ถ้าผมใส่ดีผมใส่จัก8 เซนพอบ่
พ่ออยู่ครับ
พอเนาะ
ครับสองแผงมั้ง
สองแผง
ครับ
48 โวลต์
พ่อครับ
เป็นว่าพ่อครับเพราะว่าผมมีเสมอผมเอาเสมอมาแต่ชัยนาท48 โวลต์
คือเขาให้ครับ
คันซื้อเขาก็ให้แล้วเนาะ ก็ซื้อแล้วครับ อยู่ร้านเขามีครับ
นี่เขามี
ซุมือนี่มีเขามีเมิดละ
ผมมัด
เขา
แล้วผมเฮ็ดได้ไหมแต่ผมไม่อยู่บ้านโอ้ยคุกคักทุกอย่าง
ครับก็ถือว่า สำเร็จลุล่วงพอน้ำครับคันบ่พอน้ำกะเพิ่นก็จ่อให้ไหมเนาะเห็นไหมนี่ คันบ่พอน้ำไอ้นี่ว่าเพิ่นก็จ่อให้ไหมครับ เพิ่นถามผมถามแล้วเพราะว่าตั้งแต่หลังเกี่ยวข้าวมานี่ได้ร้อยกว่าแล้ว100 กว่าบ่อแล้ว ของงานน่ะของไอ้นี่หมดเลยติ100 กว่าบ่อเนี่ย
บ่เด้ของสายอื่นนำ
อ๋อเพิ่นสายอื่นนำเนาะแล้วของไอ้นี่ก็ประมาณกับ40หรือมั้ง
บ่ฮอดดอก
ติ
ปีนี้
แต่พอบ้านบุก็10หรือไหม
10กว่านี่ บ้านของท่าน
อ๋อบ้านบัวนท่อนเนาะเนาะของตำบลโนนคาเนี่ยเนาะรอบๆนี่เนาะก็ประมาณ10กว่าแล้วกับ20แล้วครับ คันบ่เห็นสิก็บ่ได้กินข้าวเนาะ นี่แหละเกษตรสมัยใหม่ครับก็ต้องมีการพัฒนา บ่ซั่นก็บ่ได้กินข้าว คันเหลือก็ได้ขายอยู่
เหมือนกับน้ำ
พอได้ค่าปุ๋ยค่าหยังอยู่เด้เพิ่นว่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่าเดี๋ยวอันนี้เรียบร้อยก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ 9TR Channel ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์